ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุนะคะ ตอนนี้ก็นางรำนะคะ599นางรำนะคะ กำลังนะคะ กำลังรำนะคะ
ท่านเอ๋ยมือประนมน้องละแม่นยกไป บูชาน้อเจ้าองค์ปู่ปาริจิตน้อละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาน้อละแม่นกราบผมขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปู่เอ๋ยหมอลำสายทำปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
599นางรำนะคะ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านละแม่นล้นเอ่ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อรวยศีลรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบคลิปยัง ยังไม่ได้กินอะไรแล้วคนยังเยอะอยู่ วันนี้มีแม่ครัว
นางรำมานี่ก็ยังเอ้าเขาไม่ให้หนูอยู่วันนี้
เหรอ
หนูอยู่โดม
<laughs> โอ้ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านบนนะคะ เดินไปเรื่อยๆ
สิบนิ้ว
สวนสนามกันอยู่บ้านนี้
ต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชู ให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรในวลา ที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้
เป็นภาพที่สวยงามมากนะ
ขอ พร
FC
โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง